เพลงไหน
เอาเมียหลวงควงปืนนี่ถนัดที่สุดเลยดิเอา
มา
มาค่ะ
ลองเบิ่ง
เอาลองดูสิ
มาไหนไหนกันไหนไหน
เออ
จัดไปเลยแหละ
เอา
เขาตรง
เออพุ่นละมันแห้งแน่นอนเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดทั้งหลังมากระโดด
มันใส่สุดกับ ใส่สุดกับใส่คือกูอีห่ามึงเอ้ย
นี่ เฮ้เฮ้
นี่เอา
เอาสิ
เป็นการ battle ระหว่างแพรวพราวแสงทองและน้องแหลไปละมา
เอาท่าไหนก็บอกกูได้ไหมล่ะ
เสียงไม่เท่าไหร่ลีลาเล้าใจแน่นอน
ระยะห้าเมตรฉันว่าจะเล็งมอผ่านถ้ามออยากจะตาขาดอย่าปฏิบัติอยู่อยู่ นี่ผัวของใครจนน่าจะรู้รู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู และเตือนเราเด้อพี่แพรวค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นยาว่าเป็นเรื่องง่ายหรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนงันเหรอบักเทาอาตรีกับนางชะนีกีเออโอเคถ้าเธออยากเจอ เดี๋ยวสิจัดสักบัง
เป็นตาญาติจะสู้
แค่อยากที่ปล่อยให้เรื่องมันจบงามงามแต่มันไม่อยากกันเลยก่อ
เฮ้ยเออโอ้เป็นตะยัน
น อยู่คนละใจเอามันคนละลุนอยากมุนอยากสิใจให้ ไม่ต้องห่วง
ขี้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 
เมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดบ่ให้ละเด้ออยากเจอเดียวดักต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่เมียยังมาทำนิสัยเสียมาอ่อยมาเพียง เดี๋ยวสิเจอ ลูกปืน
โอ้ย
โอ้ยกูลองลองนั่นไม่ใช่หมีกูก็ว่าลองยากมันนี่
เป็นจังไหนหัวหน้าคอยเป็นจังไหน
ว่าย่างหาขี้นั่นแล้วเกือบบ่พอ
ก็อยากที่ปล่อยให้เรื่องมัน
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ท่อนกูแล้วท่อนกู
อีแหล่
ฮะ
แหล่มึงฟังแผนไหนมึงฟังแผนเดียวกันน้ำกูอยู่บ่
ฮะ
บ่แมนคนละเวอร์ชันบ่จัก
โอ้ยเดี๋ยว หัวหน้าว่องนี่นะครับเป็นจังไดครับหัวหน้าครับพอประสั้นกันในพอที่ยี่สิบสองนี่
ปาด เก่งก็แพ้วแพ้ว สามารถลองบ่ถือขี้พร้อม ดนตรีดนตรีเล่นไปทางหนึ่งมันลองไปทางหนึ่งป๊าดกูเฮ็ดบ่ได้ได้แหละ
เออ
โอ๊ย
นี่
งานมันหลายเสียงมันแหบ
อยากจะตีว่าอยากจะตีว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุด มวนบ่
โอ้ยกูหาใครบอกคือเลยยากยากเลย
เอาแต่สิในฐานะที่เอื้อยเป็น เอฟ ซี น้องแหล่
โอ้ยเขินเขินเขิน
อืมโอ้ยฮะ
ขอบคุณใหญ่พันแม่
มึงเขินมึงเขินบ่นี่
เขินเขิน
เกิน
กูว่ามันมึงเบ
ฮะ
เอาแต่สิในฐานะที่แพรวพราวเป็น เอฟ ซี น้องแหล่เด้เอออยากฟังล่ำก่อนนี่แม่
ก่อนคือว่า
ก่อนได้เนาะบัน
อุ้ยเกี่ยวขอดอรอบแอนนะแม่
อดจ่ายไปอย่าให้เสียค่ะ
เออ
ความรักเราขมเมื่อตอนลมหนาวแม่จาน
อ่า
เอามา
มาเท่านักดนตรี
เอาลองมากันนะ
เจิดเลย
สวัสดีค่ะ น้องแหล่ไปเรามาสมเภาค่ะ ฟอนพี่น้องฟอน ความรักและคงเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นก็ดาวที่กันสีทัน ไอเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้างกับน้องก็เดือนสิบสองก็จะมาจักมา หา ว่าแค่เขาแค่เมื่อแค่โลกา ก็จะหายเยอะให้ว่าราคา แค่รักก็เยอะเดี๋ยวจะจะมาเกี่ยวข้างกับน้องก็แค่สิบสองโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังไม่หยุดอีก
หัวหน้าหัวหน้าครับ
อัน
หัวหน้าหัวหน้าลองดีดีครับแต่ว่านักดนตรีเล่นบ่ถือครับ
แมน
เออ
เดี๋ยวมืออื่นผมสิไล่ออกให้เบิดเลย
มือแรง มือแรงอยู่ละคน
นักดนตรีมาตั้งใส่ขึ้นเลยมาถึงหัวหน้าวง
นักดนตรีดาวฟ้าปีนเล่นบ่ดีครับอย่าไปเอาเขาว่องบ่ฟ้าปีนเด้อไล่ออกให้เบิดเลย
มือแรง ไล่ออกเว้ย
เออ
เหลือจะครอบตัวเดียวกันแน่กันแน่กันแน่
ไปได้เบิดดิ
เดี๋ยวเด้ออันช่องผมนี่เขาเอิญมาส่งผมยังก่อน
ไอ้เต้ามิเตอร์
อะไรนะ
อัตตาปีเตอร์
ไอเต้าปีเตอร์
นี่อย่างคือปีเตอร์
แม็กสาบ
ไม่ ซัมพอร์ตเหรอกูเป็นกุ้ยกุยกูยืนข้างมึง เออนะครับ
ตาหนามก็คือแมงสาบอีผี
ติบติบมาแล้วติบมาแล้วไปเอาเงินรางวัล้
อุ
น่านน่าน
ย
โอ
ปาด้
ย
ยูทูบเบอร์มาให้ตีไปเลยต้อมน้อยร้อยล้าน
ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
แหละเอาแต่เงินบ่แม่นเอาทองเพิ่นนำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้จับมือนั่นไปจับมือนั่นจับท้อง
จับทอง
เงินร้อยหนึ่งนี่รู้สิบอกเอาไปซื้อหยังเลยค่ะ
อ่า
อ่า
เฮ็ดจังได
จะเอาไว้วันที่หนึ่งอย่างเดียวติงเลยค่ะค่ะศูนย์สองสองศูนย์
ซื้อเลขอย่างเดียว
โอ้ ขอบคุณพะแนขอบคุณไอ้ต้อมน้อยร้อยล้านเนี่ย
ขอบคุณหลายๆค่ะไอ้ตอมหน่อยร้อยล้านค่ะบ่
อ่า
ขอบคุณ
มีมันมองเงินไว้กับแม่ขนมแล้วนั่นจะแสนเอง
<laughs>
กูโอ้ยกูละฟังอีหานี่เว้ายากยากว่ะ
ขอใหญ่นี่ลุยที่ล่ะ ขอใหญ่นี่ลุยเออ
นี่ลุยนี่ลุยกับนางเบิงเด้นี่ลุยกับนางเบิง
ใหญ่นี่
นี่ลุยอยู่
เด้นั่นน่ะ
ลุยเออ
ขอดีเลยน้ำ
นะฮะได้นี่ลุยอ่ะ
เออ
ขันขาดคนถูบันถูซองก็เอาไปอีกแค่คนนะอย่านะ
นี่ลุยให้หาร้อย นี่ลุยว่าให้หาร้อยว่าสั้น
ป่าเฮ็ดหยังให้เพิ่นเบิ่งมัน
แหลขอเลย
อัน เล่นเอาไปเอาว่าสั้น
วาย
ขอบคุณพี่อ่านิลุยชาแนลด้วย
ไปที่ละ
ไปเอาไปเอา
นะคะ
ไปไปเล่นเล่น
ไปแม่แหละ
ไปเอาไปเอาใส่ละกล้องบัดนี้
เล่นเล่นเออ
ขอป่านี่พ่อให้กันขึ้นจากอายเนี่ยเด้อ
เอาเอาเอา อีเอ็มขึ้นไปน้ำเขาบัดเนี่ย
โอ้ย นี่ลุยลุกแทบจะไม่ทันเลย
แล้วแหงโลกยากอยู่หอดปะเนาะ
กล้องน้ำไปกับบ่ท่านบัดเนี่ย
ใส่ละคน
แหละตีบร่วมนั่นห้าร้อยนั่น
คุบหัวหน้าไปในเด้อครับเด้อ
มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
ฮะฮะ
มีเรื่องแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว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 
มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
มีเรื่องหยังมีเรื่องหยัง มีเรื่องหยัง
เดือดร้อนเดือดร้อนพี่น้องเอ้
อ่า
เป็นหยังครับ
ย เพิ่นมามีตาใบพันเอาเงินห้าร้อยไปแลกก่อนเพิ่นมา เพิ่นมาขอเงินทอนก่อนเพิ่นมา
เออ
โอ้
มือเอื้อนจังขี่รถมาเอา
ย
ไม่
เอา
ไม่หยังเขาก็จับหลายเขานอนกินข้าวท้ายนี่ก็ได้
อ่า
วาสนาเนาะแหละมึงเนาะไปเอาเงินบริที่แตกจ่อยยามึงเอ้ย
เอาเหลือ
มาแล้วมา
ไป
มาแล้วมา
แล้ว
แม่แล้วไปแม่
แล้วของแท้บันของแท้
เป็นตาได้บ่มือนี่
อุ้ยหมานกูมูแล้วมันนี่น้องแหล่นี่
เออ โอ
พันหนึ่งกับให้รวดเป็นหยังเดี๋ยวนี้
้
ยังมากไก่อยู่
โอ้ยได้อีหลี ปาด เฮ้ย
ฟังว่าสวย
โอ้
เป็น
เบา
ยแล้วสิ
หยังมัน
สูบสับ
บริใช้เงินหาลอย
มันเป็นหยังแล้วเป็นหยังมันหนักบ่
เจ็บดีๆแน่แผ่นยังก็ได้
เฮ้ย เขาให้มาลองก็ดีแล้วจะสิมาตีเขาห่วย
เขาคือว่าติบร่วมติบร่วม
มันมาให้แหลคนเดียวเพราะแหลสวยที่สุด
อ๋อเหรอ อ๋อ
แอนนี่ไปกลับเรา
อย่าฝ่าไปอย่า
เอา
ก็จะได้เมื่อตัวบ่ได้น้ำหมู
ฝ่าไป เพิ่นบอกว่า
มา โอ๊ยกะจะเป่านับไหมยี่น้องเบิ้งปะนั่น
เพิ่นมามานับโซ่เพิ่นเด้อเพิ่นมา
เออ หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
สอง
สอง
สาม สี่
ฮะ
ฮะ
ห้า
อะไรนะก่อนก่อนห้า
หก
ก่อนก่อนห้านะอะไรนะ
สี่
เฮ้ย สี่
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 เออฮีก็ฮีนะ
เออฮีก็ฮี
ขอบคุณมินนี่ด้วยหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นิลุยขอบคุณพี่ต้อมน้อยร้อยล้าน
โอ้ยสวดสวด
ครับผม
ครับเอาขอบคุณบอดแพ้วกับบอดบิ๊กบ๊ายบาย
กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ
แหล่เมียเขาโยเมียเขาโยแหล่
ผัวใครใครก็รัก
ใจเย็น เออ
อ่า
ขนาดผัวพี่แพรพราวหนูยังรักเลย
โอ้ยไปได้มาแต่สารคำคมนี่ไหม
ขอบคุณพี่แพรพราวแสงทองค่ะ
คะ
เออเนี่ย่ เออ
อืม
ไหว้สวยเนาะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนแฟนแฟนครับ ขอบคุณแฟนคลับเพื่อนบันนี้นี่
ขอขอบคุณแฟนคลับทุกเส้นทุกสายนะคะที่เขามาเมืองไล่สดในมือนี้นะคะบ่ต้องเสียใจค่ะน้องแหลมาเว้าอย่างเดียวค่ะบ่ต้องห่วงค่ะน้องแหลบ่ไม่อยากมาฝากมาตอนนะคะมีแต่คำเว้านี่นะคะว้าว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 นี่นะคะอย่าฝ่าเมือกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยฝากเป็นแรงอกแรงใจเลยนะจ้า
คันพี่น้องฟังเบาเพราะท่านจูใจเด้บัน
ค่ะ ถ้าฟังมาจุใจตามมาสิคะตามเข้ามาสิคะตามมาค่ะตามมาค่ะ
ตามไปไหนตามไปไหน
ตามไปหาน้องแหลที่ อี พี ห้า วงเน่าฟ้าเป็นตา
อ่า
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
โอ้ย
แม่ติ๋มเบลเยียมให้ทีมเออนุชา หนึ่งพัน บาทสวดๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ติ๋มเบลเยียม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
แม่ติ๋มเบลเยียมครับ
ขอบคุณแม่ติ๋มเบลเยียมนะ
ขอบคุณหลายๆ
อ่
คะเป็นเจ้า
ครับ
า
ภาพที่น่ารักมากๆนะคะ
ครับ
เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์เสมือนเป็นเจ้าภาพนะคะเมื่อนี้เขาเป็นเจ้าภาพแต่พี่น้องเด้อต้อนรับทีมงานเด้าฟ้าปีนและกับประชาสัมพันธ์